หญ้ากินนี่สีม่วงนี่ปลูกเทื่อแรกนี่จักมื้อจั่งได้ตัดครั้งแรกเลย
ประมาณเดือนหนึ่งอย่างโดดสมมุติว่ามันเกิดมาเรานับไปเดือนหนึ่งก็แล้วแต่เราคือแบบว่าเราบำรุงดีจั่งซี้นะ
เดือนหนึ่ง ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเบิ่งเพิ่นปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเด้อค่ะหญ้ากินนี่สีม่วง แบบหลายค่ะ แนมมานี่เขียวเต็มเลยค่ะ พิกัดก็อยู่บ้านโนนเจริญ ตำบลตบหู อำเภอเดชอุดมเด้อค่ะ จังหวัดอุบล เดี๋ยวก่อนอื่น ไปทำความรู้จักกับเจ้าของแปลงหญ้าเพิ่นก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำเจ้าของหน่อยค่ะ
ชื่อหน่อยค่ะ
ซื้อหน่อย ปลูกหญ้ามาโดนแล้วบ่คะเนี่ย
มันก็ปลูกปีกายนี่
ปีเดียวได้ต้นใหญ่ปะเนี่ย
ค่ะ
เนื้อที่เท่าใดเนี่ยคะ
ประมาณงานสองงานนี่ล่ะ
งานสองงานปลูกนี่คือเลี้ยงงัวหรือหยังคะเนี่ย
เลี้ยงวัว
บ่ได้ปลูกขายบ่
บ่
มันเหลือแหน่บ่คะเนี่ยมันหลายแฮงเลยนี่
อันก็บ่เหลือดอกค่ะ แบบว่าตัดให้กินแบบหมุนเวียนนะ
อ๋อ ตัดเป็นล็อกเป็นล็อกสิบ่คะ
แม่น มื้อนี้ตัดให้ส่ำนี้ มื้อนี้พอดีคือหมุนเวียนกันไปทางก็โป่งพอดีนะ ความหมายว่าให้มันได้กินตลอดว่าซั้นเถาะ
อืมมันก็พอแม่นบ่คะเนี่ย
แม่น พอพอดี
เลี้ยงงัวจักโตเนี่ยค่ะ
สาม
สามโต แล้วมีหญ้าหยังแหน่นี่คะ
มี อั่น กินนี่สีม่วง แล้วก็ลูซี่
ลูซี่ก็มี
แม่น แล้วก็หญ้าหวานอิสราเอล
หญ้าหวานอิสราเอลก็มี
แม่น ตัวนั้นเนเปียปากช่องหนึ่ง
ไปเบิ่งหน่อยค่ะเนเปียปากช่องหนึ่ง
แต่ว่ามันก็บ่ทันงามเนาะ ตัดออกกำลังปลง
ก็คือปีหนึ่งเบิดทุกอันเลยนี่
แม่น บางหั้นโซนนาก็ปลูกนะ มันก็เลยโซนหว่าง หว่างฝนนั่นล่ะ มันก็กำลังสิอั่น
ค่ะ
ตัวนี้หญ้าหวานก็ตัดคือกันกำลังปลง
โอ้หญ้าหวานก็งามนะ อันนี้ก็ปีหนึ่งบ่คะเนี่ย
แม่น ก็ตัดสองสามเทื่อล่ะ
หญ้าหวานอิสราเอลค่ะ
เออตัดดู๋ได้เดะนี่เห็นบ่
ปลูกแบบใดนี่ค่ะ ใส่เป็นท่อนเป็นท่อน
แม่น ใช้เป็นท่อนเสียบ
ต้องแช่น้ำบ่
บ่ อยู่นี่บ่แช่เดะค่ะ
ตัดท่อนมาแล้วก็เสียบเลย
แม่น
วางในแนวนอนหรือว่าเสียบลงตรงๆหรือเฉียงๆ
เสียบคือเราเสียบมันนี่ค่ะ
อ๋อ เสียบคือเสียบมันหลุมหนึ่งใส่จัก
อืม ท่อนเดียวค่ะ
ต้นค่ะ ใส่ท่อนเดียว
แม่น
หลุมหนึ่งใส่ท่อนเดียวเด้อค่ะ
ตัวนั้นเนเปียปากช่องหนึ่ง
นี่เปียปากช่องหนึ่ง
แม่น ตัวนั้นเนเปีย อั่น อิหยังล่ะ ยักษ์สั่งมานะ ท่อนละบาทห้าสิบ
ค่ะ ปลูกนำคันแท่นา
แม่น
ตัวนี้ข้าวโพดเจ้าของบ่คะเนี่ย
แม่นค่ะ
ปลูกข้าวโพดนำเด้อค่ะ
ข้าวโพดกำลังหัดปลูกนำเพิ่นปีนี้ล่ะ
ปีแรกข้าวโพดอาหารสัตว์บ่คะเนี่ย
แม่น หมู่เขาว่าปลูกมันได้ก็เลยลองเบิ่งนะค่ะ
เขาก็มีรับประกัน
แม่น ขึ้นทะเบียน
อ๋อ วิธีปลูกอันกินนี่สีม่วงเนี่ยค่ะเฮ็ดจั่งใดแหน่เริ่มต้นดินนะคะ
โอ้ไถตากดินก่อนน่ะค่ะ
โดนบ่คะจัก
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง คือให้หน้าดินมันอันนี้ก่อน
ไถตากดินไว้ ปาดเฮ็ดจั่งใดคะวัน
บัดก็หว่านให้รถมาตีดินแล้วก็เปิดน้ำใส่
ซื้อสั่งเม็ดมา
แต่ว่าถ้าอยากให้มันงามแม่น อยากให้มันงามนี่ ไถตากดินไว้ เอาขี้ไก่หว่านก่อน
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็หว่านเม็ดมันแล้วก็ตีดิน รดน้ำ
อ๋อ
มันก็สิขึ้นพึดเลยนะ สิบ่มีหญ้าแนวอื่นแกม
หว่านถี่บ่หมายถึงโลหนึ่งได้หลายปานใด
ฮ้วย อยู่นี่บ่แม่นเบิดสี่ห้าโลพู้น
สองงานนี่
แม่น
สี่ห้าโล ได้หลายคือกันเนาะค่ะ
แม่น ได้หลายอยู่
บัดนี้โดนปานใดมันจั่งป่งขึ้นมาจักมื้อ
อย่าง อั่น อย่างโดนอาทิตย์หนึ่ง แต่ว่าถ้าเรารดน้ำได้เดะ ถ้าปล่อยไว้เลยมันก็บ่โป่งคือว่าเนาะ
รดน้ำนี่คือของ แม่นี่มีสปริงเกอร์บ่คะ
แม่ใช้สายน้ำพุงค่ะแบบ
สายน้ำหยด
แม่นตัวนี้เขาเอิ้นสายน้ำพุง
อ๋อ
สายน้ำหยดสิอีกแบบหนึ่ง
สายน้ำพุ่งหมายถึงมันจะพุ่งขึ้นมาบ่
แม่น พุ่งขึ้นทางข้าง เปิดให้เบิ่งก็ได้ถ้าสิเบิ่ง
อ๋อ เปิดให้เบิ่งหน่อยค่ะอยากเบิ่งอยู่
เดี๋ยวเบิ่งนี่ก็ได้ เดี๋ยวมันก็พุ่ง
มันก็พุ่งมองหญ้าบ่
แม่น
ไปเบิ่งสายน้ำพุ่งนะคะ
ใช้สายน้ำพุงนะค่ะ
หญ้างามอีหลีค่ะ แนมมาไกลๆนี่เขียวเลย
ตัดให้ซุมื้อล่ะค่ะ มื้อละ อั่น บ่ให้มันกิน ส่ำเอาไปล่ามซื่อซื่อนะ บ่มีหญ้า น้ำกำลังมา มันอยู่ไกล
มันจะเป็นมันจะพุ่งแต่บ่ซ้ำสปริงเกอร์แม่นบ่
ตัวนี้บ่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า อั่น ว่าตัวนี้มันดีกว่าสปริงเกอร์เดะ ตัวนี้ อั่น คือเพิ่นเอามาวางใหม่ แต่กี้เพิ่นเอาไปรองข้าวโพดนะ
ค่ะ
มันก็เลยค้างอยู่เทิงอยู่
อืม มันแพงบ่คะนี่
ตัวนี้บ่ เพิ่นสั่งใน อั่น ลาซาด้าล่ะมั้ง หรืออิหยังนี่ Shopee มันเม็ดละสามบาทตัวนี้ มันเกือบนิ้วหนึ่ง
ตัวนี้คือมันหดแล้วแม่นบ่นี่
บ่ค่ะ มันบ่ทันพุ่งแรง น้ำบ่ทันมา ถ้าพุ่งมันสิพู้น
มันสิพุ่งคล้ายๆสปริงเกอร์พู้นแต่ว่างามกว่านั้น
ตัวนี้ล่ะค่ะ แต่ว่ามันหั้นสูง นี่ล่ะค่ะนี่
โอ้กำลังมาเลยค่ะ เฮาวางทีบ่คะนี่
ตัวนี้มิ สี่เมตร
ห่างกันสี่เมตร
แม่น เพราะว่า
สี่เมตรสายหนึ่งสี่เมตรสายหนึ่ง
แม่น
โอ้ย งาม
เพราะว่ามันบ่ทันขึ้นนะ ก็ อั่น เพิ่นของก็เอาสายมาทับบ่ทันได้ไปเรียงใหม่นะ ไปเรีย
สายน้ำพุง
แม่น เพิ่นเอาไปรอง อั่น
เบิ่งคือจั่งมันจะดีกว่าสปริงเกอร์อีกนะ เป็นตาอันแบบว่าทั่วถึงกว่า
แม่นค่ะ ถ้า ถ้าเราอยากให้มันอันนี้ก็เอาสามเมตรนะค่ะ
สามเมตรก็ได้
แม่นสามเมตร
สามเมตรสายหนึ่ง
สามเมตรนี่สิ สิพอดีอยู่ แต่ว่าถ้าเราอยากให้มันถึงกันคือหญ้ามันยาวเราก็ตัดออกก็ได้ร่องนี่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันก็สิพุ่ง ตัวนี้เปิดได้เทื่อละ หนึ่ง สอง สาม ห้าสายค่ะ
เปิดได้เทื่อละห้าสาย ตัวนี้เป็นน้ำบาดาลหรือน้ำประปาคะนี่
น้ำบาดาลค่ะ
น้ำบาดาลเจาะแบบว่าใช้ไฟฟ้านี่บ่คะ
แม่นค่ะนี่
เสียบปลั๊กไฟเปลืองบ่คะนี่ต่อเดือน
ค่ะ ก็คือคุเทื่อปีกายนี่มันแล้งเนาะ เปิดน้ำใส่ข้าวเบิดเดือนหนึ่งนี่เสียเงินพัน
ค่ะ
เทิงหญ้าเทิงข้าวนี่ล่ะ
บ่แพงเดะล่ะ
แม่น
นึกว่าจะแพงกว่านั้น
บ่ ผู้บางคนเขาว่าเขาเปิดแพงกว่านั้นนะ แต่ว่าอยู่นี่เสียแค่พันห้าสิบบาท ลองเบิ่งเบิดเดือน
ทั้งเดือนเทิงข้าวเทิงหญ้า
แม่น เปิดใส่เลยนะปีว่างหั้นเห็นบ่มันแล้งแรงนะ
เปิด ในข้าวนี่เปิดจั่งใดสายน้ำพุงหรือว่าปล่อยนำคันนา
บ่ในข้าวปล่อยลงเลยให้มันแห้ง
ให้มันเป็นน้ำแบบน้ำหงในคันนา
แม่นค่ะ
หญ้ากินนี่สีม่วงนี่ปลูกเทื่อแรกนี่จักมื้อจั่งได้ตัดครั้งแรกเลย
ประมาณเดือนหนึ่งอย่างโดดสมมุติว่ามันเกิดมาเรานับไปเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ก็แล้วแต่เรา
ค่ะ
คือแบบว่าเราบำรุงดีจั่งซี้นะ
ค่ะ
เออ อาจสิใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น
ใส่ปุ๋ยหยังแหน่คะนี่
ตัวนี้ใส่คนเขียวค่ะ
ข้นเขียว
แม่น สูตรแตกกอของ เอามาใส่ข้าวนั่นนะ
อ๋อ สูตรแตกกอ ใส่เทื่อเดียวบ่คะตั้งแต่ปลูกมานี่
บ่ค่ะ แบบคือตัดออกก็คือหว่าน ตัดออกก็คือหว่านจั่งซี้นะ
ตัดเดือนหนึ่งออกแล้วก็หว่าน
แม่น
ตัดยามใดก็หว่าน
แม่น
ประมาณสองงานงานสองงานนี่ใส่ปุ๋ยเทื่อละเท่าใดยามตัดออกแล้วหว่านนี่
บ่ อั่น งานละคุนะค่ะ ตัวนั้นก็คุหนึ่ง ตัวนี้คุหนึ่ง
อ๋องานละคุ เพราะว่าบ่ได้ตัดพร้อมกันเบิดเนาะค่ะ
แม่นค่ะ สมมุติว่าช่องนี้หว่านให้วัว ตัดสุดนี่ก็จั่งหว่านนะค่ะ ตัดช่องนี้สุดก็จั่งหว่าน
แต่พู้นก็ของเจ้าของบ่คะ
แม่น
ปลูกหลายหม้องงั้นทางนู้นก็เป็นระบบน้ำพุงคือกัน
ค่ะ ใส่น้ำพุ
เปิดโดนบ่คะนี่ แต่ละมื้อนี่ เฉพาะหญ้านี่
อัน ถ้าแม่นอย่างอันนี้ก็ประมาณยี่สิบนาทีหรือสิบนาทีแล้วแต่มันสิเปียกนะค่ะ คือทางนั้นสิบนาทีก็ปิดก็มาปลูก เปิดร่องนะค่ะ
อ๋อ มันก็สิเปียกพอดี
แม่น
มื้อละเทื่อแม่นบ่คะ
ค่ะ บางเทื่อรดสองมื้อรดเทื่อหนึ่งก็ได้ หรือสามมื้อรดเทื่อหนึ่งก็ได้ ถ้าเรารดเปียกนะ
อืม
แล้วแต่ระยะ คือเรารดชุ่มแล้วสามมื้อจึงรดเทื่อหนึ่งก็ได้
ค่ะ ก็ดีตัวเนาะค่ะแบบ
แม่น คือ คืออยู่นี่นำคันแทเบิดก็ไปเอาในบ้านนะคะ ในบ้านปลูกเนเปีย
อ๋อ มีปลูกแพงโกลานำบ่คะเนี่ย
ของ อั่น เฒ่ายายเพิ่นปลูกแต่ว่าเพิ่นโละออกเพิ่นฉกที่
จกเฮ็ดสานำบ่คะ
แม่น แต่กี้เพิ่นเคยปลูกอยู่หั้นงานหนึ่งนะ
อืมเพิ่นก็เลยเปลี่ยนเป็นเฮ็ดสา
เพิ่นลูกชายเพิ่นสิมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะ
อ๋อ เพิ่นก็เลยเฮ็ดจั่งซั้น
เออ เพิ่นกำลังขึ้นมาอยู่เพิ่นว่าโควิด เลาก็เลยเฮ็ดกำลังเฮ็ด ว่าสิเฮ็ดเกษตรผสมผสานปลูกกกไม้กกหยังหั้นนะ
อ๋อค่ะ อันนี้แบบว่ามีแบ่งขายแหน่บ่คะเนี่ย
หญ้านี่บ่
แม่น
หมู่เขาก็ถามอยู่เจ้าของก็ย้านงัวเจ้าของบ่พอกินนะมีแต่งัวใหญ่
ก็เลยบ่ได้ให้ มีสามโตวตัวผู้จักโตวค่ะ
แม่น สามตัวมีแต่ตัวแม่
ตัวแม่เบิดเลยท้องอยู่บ่คะ
แม่นท้องอยู่ค่ะ
เอาไปล่ามไสนี่ค่ะ
ล่ามอยู่ลุ่มพู้นน่ะ
อ๋อ แต่ว่ายามมื้อแลงจะเอาเข้ามา
แม่นค่ะ
ยามตัดหญ้าให้เพิ่นนี่ ตัดเวลาใดนี่
ตัดจักหน่อยค่ะ บ่ายสามตัดแล้วก็เอามาใส่
ให้เพิ่นกินยามมื้อแลงติซั้น
แม่น
ได้เลี้ยงหัวอาหารหยังนำบ่คะ
ตอน อั่น ก็ให้กินรำแหน่ค่ะ ตัวละถ้วย
รำซื่อซื่อหรือผสมหยัง
รำผสมอาหารนำค่ะ ซื้อมา ผสมอิหยังล่ะ
เขาผสมมาแล้ว
บ่ค่ะ ซื้อมาผสมเอง
อ๋อค่ะ มื้อละคาบบ่คะ
แม่น ให้กินแต่ช่วงเช้าก่อนออกคอก
โตะ ให้กิน ถ้าแม่นผู้ใดอยากโทรมาถามเกี่ยวกับวิธีปลูกหญ้านี่จะโทรมาได้แม่นบ่คะ
ค่ะ ๆ โทรมาก็ได้
โทรมาขอความรู้จั่งซี้เพราะว่าเพิ่นปลูกงามอีหลีเด้อค่ะ
ค่ะ
แบบงามเลย ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสาม
หนึ่งสองหกเก้า
หนึ่งสองหกเก้า เพิ่นบ่ได้ขายเด้อค่ะหญ้าแต่ว่าโทรมาขอคำปรึกษาได้วิธีปลูก
อ่า ค่ะ ๆ
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมื้อนี้ที่แบบว่า แนะนำให้ความรู้
ค่ะ ปรึกษาได้ค่ะ พวกปลูกหญ้า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ